โดยกราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หรือว่า เพื่อนสู่สุคนเนาะว่าจะเป็นพังลาวหรือพังไทยหรือต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงบ้านนาอีกแล้วเนาะ มาพบมาพ้อสาวดวงมื้อนี้กะ จะขึ้นไปสาบมันพ่อแม่พี่น้องเลย มันสาวดวงกระตายหลายเนาะ ป้าเมื่อวานนี่ก็ไปเอาลำมันพูด อยู่รักสามสิบห้าพี่น้องเลย ขี่รถซาเล้งไปเนาะ รถซาเล้งขาข้างๆแน่ไปเมื่อวานนี่เกือบบ่รอด ได้สามศอบเนาะ สอบที่หนึ่งกับสอบน้อยสอบเอ่อ ที่สองที่สามกับสอบกระจองบ้ากใหญ่ค่ะพี่น้องเลยสอบ เป็นนัวเนาะ ไปเอามาสาบ ลำมันมันตายหลายเนาะคันเฮาบ่สาบน้ำกะ ผู้ที่เฮาขุดกะว่างเปล่าซื่อเนาะ โอ้ถ้าเอื้อยสะดวกอะ ย่างก่อนเลย สะดวกกันรนเทื่อจะได้เอาคลิปลงเนาะ นี่ไรก็อย่าเพิ่งลืมสะดวกเด้อเนาะ ได้เข้ามาเป็นกำลังใจให้สะดวกแน่เนาะ สะดวกกันรนเทื่อได้เอาคลิปลงให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งรับชมเนาะ บ่ค่อยมีเวลาพ่อพี่น้องเลย โอ้ ย่างเข้าป่าวัน เข้าสวนมันพุ่นแหละ ไปหาสามพร้อมท่านในลำนานี่ หญ้าก็หลายหลายสวนมันสะดวกเนี่ย ลำนาแล้วบ่มีเวลาสิขึ้นสวนมันพี่น้องเลย ก็ขึ้นจอบซ่อมมึงเลยเนาะ แต่บ่มีเวลาสิลกหญ้าลกไปลกตองเลยเนาะ เพราะว่าเฮาก็สิลำนาแน่เนาะพี่น้อง กากะ เขียวทุ่มแล้วกาที่บ้านกะ ก็ไว้อยู่หาเฮ็ดดูค่ะ สบายดีเด้อ หาเฮ็ดดู โอ้ นี่กะ เฮ็ดนี่กะบนแรงง่ายได้ของพี่น้องเอ้ยนี่ เฮ็ดก่อเฮ็ดย่างไงนะ <laughs> เฮ็ดฝีเบื่อจังอะ โอ้ แถมเฮ็ดนี่กินได้นะ สิบ่ย่างหรอก กินพอดีตายกับหม่องเลย บ่อนเฮ็ดก่อเฮ็ดย่างเฮ็ดทานเฮ็ดดินเนาะพี่น้อง กับมื้อนั้นสะดวกก็เอาเรื่องเมื่อแกงกิน โอ้ ทางคุณก็สิเป็นสวนมันที่สะดวกที่เขาไปสาบเนาะแต่ก็อยู่ภาคคนละภาคห้วยพู เลียวไปวันเปงเนาะ ป้ากอไม้ว่านก็ใหม่เบิดเนาะนาสะดวกมีกอไม้ว่านกอเดียวกะพอสะดวก จูดขี้เหงื่อ ไม่ตองพัดไผ่ลามมาใส่กอไม้ว่านพ่อพี่น้องเลย แน่นบ่มีลำไม้ว่านแล้ววันนี้เนาะ อาศัยแต่ กอเดียวนี่แหละเฮ็ดไม่ตอกมัดเข่ามัดหยังกะ บ่มีแล้วบัดนี้ อืม บรรยากาศอยู่ป่าอยู่ดอนค่ะพี่น้องเลยชุ่มเย็น เมื่อเช้านี้ก็ไปหาเห็ด ไปเด้อไกล ตอนไปแล้วไปไหว้ปะขามาเรือเทือถากมา ไก่โพดพี่น้องเฮ็ดกับบ่ได้ว่าคนอื่นเอามาผัดไล่หลาย ผัดเองไปหารถ ได้แต่พ่อแกง
ก็น้องที่ตัดบ่เห็นใครตั้ง
เขามาป่ากันยุ่งหลายหลาย ทางเอื้อสะดวกกับอุปกรณ์บ่จักเสียงบ่จักกระถางบ่จักผ้า ผ้าเพิ่นก็สิเอาไปพันนะเพิ่นพี่น้องเลย พันอันปุ่มไม้ปุ่มตอก ลามขึ้น ปุ่มขัวนะขัวสะดวกเคยไตแต่ใดมาก็เนาะ สุกเซไปหมดแล้ว
อ้อยตัวใหญ่หน่อย
คันเฮาบ่เฮ็ดน้ำนี่ก็ มันงามนาน้ำบอกเอ้อเหยียบน้ำ <laughs> เหยียบน้ำ
น้อย
ใช่
คุณถูกไหม
ถมบ่มื้อนั้นมื้อนั้นกันว่าสิขุดอยู่ หน่อไม้ค่ะพี่น้องเลย ยามหน้าก็คันเฮาบ่เฮ็ดก็บ่มีครัวไตเนาะ เพราะว่าน้ำมาก โอ้แต่เก่าเคยไต่ครัวพี่น้องเลยโอ้มันเซ่บ่ได้ น้ำพัดเสาหยังมันเซ่ บ่กล้าไต่ ทั้งสะดวงกับเบื่อกะไล่ลงมาโค้งทั้งห่วยลงห่วยนี่แหละ ปลาไปเห็นมันใหญ่ อ๋อตูดหน่อไม้พี่น้องเลยนี่ หน่อหน่อไม้ตูดมันนะว่านอเลย ขึ้นขึ้น วางได้ หลายหูเด้อ ไม่ไม่ไม่หัวหลอกก็ได้นี่ <laughs> ลมบ่ ลมกระซิ่งเขาเลย ใส่รวงเลยนะ รอดเขาเดียวอ่ะนี่ตัวนี้น้อยอย่างเนาะ นี่ก็เป็นหน้าสะดวกเนาะกับท่านได้เช่า หน้าบนขังงัวพ่อพี่น้องกับท่านได้เช่าเป็นให้หน้าหรอกให้เก็บขังงัวไว้ ทางพุ่นก็สิเป็นสวนมันสะดวกเพราะว่ามีสองสวนกับบ่ใหญ่ปานใดเนาะ สวนนี่ก็ตายหลายหลายหญ้าก็เกิดขึ้นเนาะ สีสามมันตัวสวนลุ่มตัวที่ว่าเขาขุดขวยตูนก่อน มันเดือจังขึ้นมาพี่ หญ้าก็เอางัวเข้ามามือทำบิดนั่น เหยียบมวนบาปไปบะนี่ ดอนจะใช่พี่น้องเลย โดยวันนี้กลับมาสวนตัวนี้เนาะพี่น้อง สวนนี้ก็ตายหลายหลายทั้งผู้มันสะดวกเนาะผู้ ตายหลายสมควรเนาะ ตัวตายกับตัวยั่งตัวตายหลายกลัวพี่น้องเลย อันที่ว่าเดียวเห็นเดียวคนทุ่มนี่ก็สิเป็นหญ้าเด้อเนาะ ตอนนี้ทางสะดวกกับเบื่อเข้ามารกหญ้าตอนนี้เนาะ แรกก็ไปสามอ่า สามละมันอยู่สวนตัวรุ่มพอพี่น้องเลยสวนก็บ่ได้กว้างหรอก แม่นจักสี อยากมาลกหญ้าจักสีเมนอยากไปสามมันพ่อพี่น้องเลยโอ้ หญ้าก็ถ่วมฮอดมันเนาะ ฟ้านี่ก็อยากสีคือๆแน่มี อยากติดแน่พ่อพี่น้องเลย ทางฝ่ายพุ่นน่ะโอ้เนาะ ตายแท้ตายว่าฉันออกไปเครื่องนึงเลยผู้ข้างผู้ ตายหลายเนาะ ที่ว่าสะดวกเอาละมันมาแต่รักษาสิบห้ากับสิมาสามสวนนี่พร้อมเนาะสวนนี้ก็ลายสมควร สวนลุ่มก็ลายพ่อพี่น้องเลยโอ้ทางเอื้อยสะดวกก็ลก หญ้าออกจาก มันเนาะพี่น้อง เขาก็ให้ละมันมันสัตว์คันเฮาบ่ลกน้ำกะ อ้า คันเฮามาลกนี่ถ่วมเลยเนาะ
เนี่ย
หญ้าได้มันสิถ่วมละมันก่อน
มันเขามาคืนน้ำมันขยงขยาวด้วย
เนาะ หญ้าแท้หญ้าบ้าพี่น้องไอ้ผมมีแต่ต้นนี้ไง นี่ นี่ก็สิเป็นต้นมันเนาะนี่ หญ้าหลายกว่ามันแล้ว จักสิอยากไปสามมันจักสิอยากมาลกหญ้าพี่น้องเลย จักสิเล่นเฮ็ดตัวไรเฮ็ดตัวยา ให้รวมกันเนาะ ตายกันลาย บ้านนี่ก็ไปเอารักษาผู้หากับไกลเนาะ ถ้าน้องไปเอากับผู้ไปเอากับบ่มีน้ำมันมาสาบ ไปยังมาลกเนาะไปไปสาบมันก่อน ลงไปสวนรุ่มก่อนบัดนี้ สวนนี่ไก่หญ้ากะลาย อืม สวนท่วม มันวัดเนี่ย โอ้ จะเห็นฮอดต้นละมันพอพี่น้องก็หญ้าเลยนี่ ปาเตะ ลายสมควร หญ้ากะ โมเมนละมันซะ หญ้า สิลงไปสามอันสวนตัวนั้นก่อน เมื่อใหม่จะขึ้นมาสวนตัวนี้ มาลุกหญ้าบัดนี้ ตัวที่ว่าเดียวไปเป็นกระเตือกเลยมันมันตายเนาะพี่น้อง ตัวย่างบัดหญ้าท่วมพันห้องบุลกน้ำกัดคือวานแหละ ป้าให้มันใหญ่ป้าให้มันใหญ่เขากะสิลกหญ้าเนาะ เขาลกต้นหญ้าแหละมันสิดึงหญ้า ต้องมาลกตอนน้อยนี่ ส่วนตัวนี้กับส่วนตัวนั้นกับบไกลกันไปได้ ใกล้ๆกัน เดินจักสิได้เฮ็ดอันใดยา คันบ่มาเฮ็ดตอนนี้กับมาดำหน้ากับบ่มีเวลาขึ้นมา สิได้ลำแต่หน้าเขาเอาเลย ลำหน้ายาแล้วขึ้นมากินข้าวกินน้ำกับเศร้าเมื่อย สิไปสวนตัวนั้นตัวนี้เนาะ ไปหาว่าเฮ็ดปวกนะ ยุงก็หลายหลายมีหยังเฮ็ดปวกบ่ <laughs> บ่รอนี่ก็เฮ็ดปวกพี่น้องเลยถ้ามันออกกับป้าเต็มเบิดเบิงแถบนี่ นี่มาหอดสวนนี้แล้ว สวนนี้ก็ตายหลายสมควร ป้าสวนนี้ก็ตายหลายเนาะสวนนี้ เนาะ ไปเครื่องนึงเลย แต่ปลูกก็ยังเบิดเบิดเนาะพี่น้อง ทางนี้ก็ยังเบิดหญ้าก็จนขึ้น ปลูกเสียงลานสะดวงกับอันเอื้อยสะดวกเนาะลานแฝดน้อยเพิ่น แต่เหือแตกเหือแตน จ้าท่านได้สามกันเนาะพี่น้อง โอ้ ตายแท้ตายว่า ตัวติดตัวบอ เออ กันเฮาบ่สามน้ำกัด เสียพื้นที่ล่าเนาะ ปกติว่าเฮาเสียบ ลานสะดวงค่ะไอ้โตไอ้ตา ตาเอ้ย ใช้น้ำกินนี่ลูก ตาสบายดีลูก หาเห็ดเพาะลูก อืม ตา ใช้เกิบเจ้าได้น่ะ โอ้ เอ้ยลานแฝดสะดวก ตัวโตตาตา เฮ็ดปวกบ่ คนเอา บ่น่าเอามื้อนั้นได้นี่ ตัวตาเอ้ย สบายดีลูกสบายดีป้าลุงก่อนไว้ บ่ซนเพิ่นมาเมื่อย เออบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเด็กน้อยเนาะ ต้นหญ้าก็ขึ้น ใบปุ่มไม้ใบไผ่ใบหยัง สวนนี่ก็พอแล้ว สมควรเติบ สวนนี้คันบ่ติดกะ
ตายสิ
<laughs> เสียแห้งจีน้องพี่น้องพากันคุดเอาสวนนี่ ตายสมควร มึงเก็บยามแล้วโตตาเอ้ย
ตายมาอีก
ให้ยีบัวไปแบกเอา
คือเบรกเอา
ละมันกะแซ่ไว้อยู่พี่น้องพี่น้อง
ใช่
แซ่ไว้อยู่นองกู มีแต่คู่มันชุโกโก้ มันสิติดกับบ่มี อ้าทางพอสะดวกคนแบกไม่ไปเฮ็ดหัวแล้วพอ